ศาสนพิธีกรนำพากราบพระไหว้พระอาราธนาศีล เมื่อรับศีลเสร็จเรียบร้อย จะได้อ่านใบแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดทุ่งเตาไห โดยนายอภิสิทธิ์ภาคชัยกำนันตำบลสายรวมเป็นผู้อ่าน หลังจากการอ่านใบแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดทุ่งเตาไหเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้การเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นอาหารใจให้ข้อคิด โดยในวันนี้การฟังเทศน์ได้รับความเมตตาจากพระครูประคุณสิริธรรม เจ้าคณะอำเภอภูพานเป็นองค์แสดงธรรม เมื่อท่านขึ้นสู่ธรรมะแล้วก็จะได้เรียน
เจ้าคณะตำบลที่ไสล่ะ
สมชายจันงามจุดเทียนส่องธรรม อาราธนาธรรมฟังธรรมไปจนครบตามเวลาสมควร แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วถวายการเทศน์เสร็จเรียบร้อยพระสงฆ์ก็จะสวดมาติกาบำเพ็ญกุศลเป็นลำดับต่อไปและการอ่านประวัติ พ่อพระไตรทองพุทธไตรเอกปางถวายดอกไม้จันทร์เป็นวาระสุดท้ายนะครับตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างสมควรแก่เวลาพร้อมทุกที่แล้วนะครับในโอกาสนี้คณะพระสงฆ์คงพร้อมแล้วนะครับ สิบรูปก็พร้อมเรียบร้อยนะครับประธานพิธีพร้อมนะครับในโอกาสนี้ ครับเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วขอเรียนเชิญประธานในพิธีท่านสมชายจันงาม นายอำเภอสว่างแดนดินจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นครับเพื่อที่จะเป็นการน้อมเคารพต่อพระรัตนตรัย เรียนเชิญทุกท่านพนมมือครับ
ลมลมลม เดี๋ยว ระวังนายอำเภอ เขียนใหญ่อยู่นะมันบ่มี
เป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งนะครับเมื่อประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เราทุกท่าน
ที่
ก็พนมมือ เพื่อที่จะเป็นการน้อม เคารพต่อพระรัตนตรัยครับ
โย สร้างว่า มันยากปานใดเด้
บ่ทายาหม่องบ่ได้ทายาหม่องไว้ครับ
ลืมไป
ต้องทายาหม่อง
อยู่แต่เขาก็ท่าอยู่แต่ว่ามัน มันดับแล้วก็ ถ้าไปโดนมันจะเมีย อย่ามองเขามีอยู่ ไอ้ พอออกข้างนี้อย่าคุยกันแห้งไร เบา อย่าคุยกันแห้งจะบ่ต้องมาหาข่อยผู้เจ้าอย่าคุยกันแห้ง เนี่ย กำลังจุดธูปเทียนแต่เสียงผู้เจ้าดังแล้วที่ได้
กำลังเข้าพิธีจุดธูปเทียนประธานเพิ่นจุดธูปเทียนอยู่ครับญาติธรรมพี่น้อง
หัวเราะกะกะ บาดเลย ไฟ
ครับก็เสร็จ
มนต์พระครูขึ้นธรรมะเลย ยามเอาไปนำอยู่บน เอาแม่ถือไม่เลขถือยาม
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระไหว้พระอาราธนาศีลรับเป็นศีลพื้นฐานความเป็นมนุษย์
มีบ่
คือศีลห้าพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอเชิญทุกท่าน
เอานี่ไป เอานี่ไป
กราบ กราบ
นี่เพื่อนเจ้าคณะอำเภอภูพานครับหลวงพ่อ เป็นเพื่อนสาธมิกกันกับมหาสมดี ให้แสดงธรรม
กล่าวคำ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธั งอภิปูชยามะ อิมินา สกการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ
ตัวแสบมาแล้ว
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
จากความกันมา
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธัมมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุวิสาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านใบแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดทุ่งเตาไหนะครับโดยท่านกำนัน เจนครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญ